คือจริงๆเนี่ยไม่ต้องรอลุ้นนะคุณทักษิณจะออกพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าอธิบดีอนุมัติผมคิดว่าโอกาสก่อนปีใหม่เกิดขึ้นได้มาก
ผมก็ว่าน่าจะเป็นทำนองนั้น
มันเห็นเขาลางว่าก่อนปีใหม่อาจจะได้กลับเพราะอะไรพี่วี
เพราะแน่นอนเขาบอกว่าระเบียบใหม่ล่าสุดของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาเมื่อต้นเดือนนะ
ครับ ต้นเดือน
วันที่8
ธันวา
ธันวาใช่ไหม
วันที่8ธันวา
วันที่8 ธันวาเนี่ย
แล้วส่งไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเลยนะ
โทษทีนะแต่ปลายทาง
ครับ
ของ8 ธันวาต้องย้อนกลับไปในปี 60 มีการแก้พรบ
แก้กฎแก้กฎหมายแก้กฎกระทรวง
ของกรมราชทัณฑ์ แล้วก็ปี 63 แก้กฎกระทรวงพอปี 66 ต้นกุมภาออกเป็นระเบียบ
แก้ระเบียบเพราะ
เส้นทางมันมีเลยนะ
กฎหมาย
ครับ
ให้โอกาสในการแก้กฎกระทรวง
ถูกต้อง
และกฎกระทรวงเปิดโอกาสให้ออกระเบียบใหม่
และระเบียบก็ออกมาแล้ว
ครับ
ระเบียบมีเยอะแต่เราจะไฮไลท์มาบางข้อ
สำคัญ
เอาข้อ 6 แล้วกัน
ข้อ6นะฮะ
ครับ
คือให้คุมขังเนี่ยไม่ใช่เรือนจำอย่างเดียว
สถานที่คุมขังที่ไหนบ้างสถานที่ที่อยู่อาศัย
บ้าน
บ้านสถานที่ควบคุม ตามกฎหมายของทางราชการที่ไม่ใช่อะไรก็ได้แล้วแต่
โรงพยาบาลก็ได้
โรงพยาบาลหรือว่า อะไรนะกระทรวงก็ได้แล้วแต่นะครับสถานที่สำหรับคุมประพฤติสถานที่ศึกษาวัด
ครับ วัดมูลนิธิ
มัสยิดมูลนิธิสถานพยาบาล
อย่างที่บอกสถานพยาบาลนะเช่นนี่เขาบอกสถานที่ของเอกชนก็ได้นะแปลว่าอยู่ในบริษัทก็ได้แต่อยู่ในพื้นที่จำกัด
เอกชนก็ได้นะ จำกัดใช่ไหม
นะเพราะถือว่าถูกกุมขังเหมือนกัน
ห้ามออก
ห้ามออก
ใช่ไหม
ถ้าอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าไม่ออกจากนอกบริเวณถือที่เป็นคุมขังได้
คุมขังเข้าเกณฑ์เข้าระเบียบเข้ากฎหมายเข้ากฎกระทรวงเลยข้อ
เข้าระเบียบนะ
8 คุณสมบัติล่ะ
ครับ คุณสมบัติเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นนักโทษครับพิพากษาถึงที่สุดแล้ว และลดโทษแล้ว
ใช่
นะต้องขัง
กลุ่มที่อยู่ระหว่างต่อสู้คดีคดีที่ยังไม่ถึงที่สุดแต่ศาลไม่ให้ประกัน
ครับ
นะคนฝากบุคคลที่ถูกฝากให้ควบคุมไว้ตามปวิอาญา
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยเข้าเกณฑ์แล้ว
สรุป เข้าเกณฑ์นักโทษเด็ดขาดศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
ครับ ถึงที่สุดแล้วครับ
นะฮะ แล้วก็เข้าเกณฑ์ว่าเป็นผู้ต้องขังตามกฎหมายราชทัณฑ์
เพราะถ้าก่อนปีใหม่เท่ากับว่าคุณทักษิณติด1 ใน 3
1 ใน 3 คือ4 เดือน
4 เดือน
นะฮะ
แต่ถ้า
ถ้าก่อนปีใหม่
ครับให้ข้อยังมีไฮไลท์ข้อ8เนี่ยฮะให้ออกจากที่คุมขังไม่ใช่เรือนจำเนี่ยก็คือนอกได้เนี่ย
ครับ ครับ
ผ่านการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังโดยคณะทำงานเรารู้แล้วไอ้นี้ไม่ต้องเข้าครม.เลยนะฮะ
ครับ แต่นี่ไม่รู้นะว่าการอยู่ในที่คุมขังที่ไม่ใช่เรือนจำเนี่ยนะ
ครับ
จะต้องใส่กำไล EM ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะยังไม่แน่ใจนะว่าต้องใส่หรือเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ก็ให้ถือเสมือนว่าบ้านหรือที่กักขังที่ไม่ใช่เรือนจำเนี่ยเป็นเสมือนที่กักขัง
ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะ คือ ครับ แต่ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กำหนดไว้ลักษณะอะไรบ้างรับโทษกักขังแทนโทษจำคุกกักขังแทนค่าปรับต้องโทษกักกันถูกดำเนินการทางวินัยถูกลงโทษทางวินัยอันนี้ไม่เข้าเกณฑ์
ครับ ไม่เกี่ยว
ครับ
ต้องเป็นนักโทษ
ต้องเป็นนักโทษ
ครับ
ถ้าดูตามนี้แล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์นะ ได้ลุ้นเลยนะ อ่ะมาดูไทม์ไลน์การคลอดระเบียบ
คือเขาบอกว่าระเบียบนี้ออกรวดเร็วทันใจมาก
วันที่6
วันที่6เนี่ยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมให้สัมภาษณ์สื่อโดยพูดถึงระเบียบคุมขังนอกเรือนจำ
ครับ
วันที่6พูดนะแล้วก็ รองปลัดยุติธรรมนะวันเดียวกันเนี่ยรักษาการอธิบดีราชทัณฑ์ลงนามออกระเบียบคุมขังนอกเรือนจำวันเดียวที่รัฐมนตรีพูดเลยนะ
และ ถูกต้องและวันที่7
ฮะ
ธันวาระเบียบราชทัณฑ์ว่าด้วยคุมขังนอกเรือนจำมีผลบังคับใช้
มีผลบังคับใช้
ต้องนับที่7ต้องนับวันที่ 7
และ รักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเพราะถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในจังหวัดนะวันที่8เลย
ครับ และ12ก็ออกแถลงข่าวชี้แจง เราก็ถามมีถามกันเยอะไงที่น่าสนใจชี้แจงเขาบอกชี้แจงโอ้
ที่ชี้แจงเพราะสื่อมาลงวันที่ 11สื่อเอาระเบียบใหม่มาลงวันที่11ว่าเป็นการเอื้อคุณทักษิณที่จะออกพ้นคุกไหม
ใช่ไหม มันมีข้อสังเกตอยู่ตอนที่หนังสือชี้แจงวันที่12อ่ะมีครั้งนี้มีการอ้างคณะกรรมการสิทธิ์ด้วยนะปกติแล้วเนี่ยกรมราชทัณฑ์ไม่ค่อยอ้างนะแต่ครั้งนี้อ้างคณะกรรมการสิทธิ์ที่เคยศึกษาเคยเสนอแนะก่อนหน้านี้บอกว่าคุกมันแออัดทำให้เกิดปัญหาเยอะเพราะนั้นทางออกที่ทำนุนอ้างด้วยนะ
ครับ อ้างด้วยใช่ไหม
ปกติไม่ค่อยอ้างนะอ้างด้วยนะ
ทุกอย่างอ่ะพี่วีเวลาอ้างเนี่ยเพื่อความชอบธรรมในการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาดูคนที่บอกว่าตั้งแต่ปี 60 ที่พี่วีบอกเนี่ยฮะว่าเป็นการแก้ระเบียบจนกระทั่งปี 62 มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
และปี 63 ออกเป็นกฎกระทรวง
ครับ
ก่อนที่เป็นระเบียบล่าสุดนี่แหละ
คุณสมศักดิ์
เรื่องดังกล่าวเนี่ย
อธิบายในฐานะอดีตรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าไม่ได้เอื้อคุณทักษิณ
เรื่องดังกล่าวเนี่ยมันอ้างอิงจากพรบราชทัณฑ์ปี 60 ที่บอกเมื่อกี้การแก้ไขเมื่อกี้
ครับ
นะแต่กฎหมายรองหรือ อนุบัญญัติต่างๆเนี่ยต้องมีออกมาให้ครบเหมือนบางกระทรวงก็คือที่บอกออกกฎกระทรวงที่มีกฎหมายแต่ไม่สามารถออก อนุบัญญัติได้เนี่ย
มันอยากได้
ทำให้ใช้กฎหมายได้ไม่ครบถ้วนถึงตอนนี้ต้องบอกสั้นๆนะฮะครบถ้วนเลยครับ
ครับ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
ครบถ้วนเลยครับ
มีทั้งกฎหมาย
ครับ
กฎกระทรวงและระเบียบ
ครับ อย่างที่บอกคือเมื่อก่อนไม่ครบเนี่ยไม่มีระเบียบออกมาเนี่ยเขาก็ลุ้นว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณน่าจะกุมภา
กุมภา
22 กุมภาแต่เมื่อระเบียบครบถ้วนมีพรบปี 60 มีกฎกระทรวงปี 63 ระเบียบ7 ธันวา 66 ครบถ้วนกระบวนความแล้วครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแล้วนี่
เพราะฉะนั้นคำถาม
เพราะมันไปตรงกับที่คุณอุ๊งอิ๊งพานทองแท้บอกว่าอยู่ที่หลักเกณฑ์
นี่ไง ปี 60 มาตรา
ครับ
3 กำหนดอาณาเขตที่ไม่ใช่เรือนจำทั้งมาตรา 34 เสร็จแล้วก็พอปี 63 ปั๊บออกเป็นกฎกระทรวง
กฎกระทรวง
นี่กฎกระทรวงปี
เพื่อกฎกระทรวงเนี่ยไปนั่นก่อนเพื่อเอื้อให้ออกระเบียบ
63 ตามลำดับไหม เสร็จแล้วเมื่อ7 ธันวาที่มีผลบังคับใช้ก็ออกเป็นระเบียบ
ครับ ระเบียบ
นี่ไง3 ขั้นตอนเพราะฉะนั้นตอนนี้กฎเกณฑ์ต่างๆมันครบแล้วแหละอยู่ที่ว่า
ครับ คือจริงๆเนี่ยไม่ต้องรอลุ้นนะคุณทักษิณจะออกพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าอธิบดีอนุมัติ
จำ เพราะมีคณะกรรมการกลั่นกรอง
ใช่
ตอนนี้กลั่นกรองยัง
เพราะฉะนั้น มันไปเส้นทางน่าจะก่อนปีใหม่ใช่ไหม
ถามพี่ช้างเป็นไงฮะ
ผมคิดว่าโอกาสก่อนปีใหม่เกิดขึ้นได้มาก
ผมก็ว่าน่าจะเป็นทำนองนั้น